เมื่อวันอังคารที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ นายชัยศิริ ศุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นายสมชาย ไชยพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธาน พร้อมด้วยนายวิรัช จำนงรัตนพันธ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมสนับสนุนการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และการบริหารจัดการชมรมผู้สูงอายุจังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 กิจกรรมสร้างอุตรดิตถ์เมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ Age Friendly City สำหรับโครงการดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ดำเนินการจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุในจังหวัดอุตรดิตถ์ มีความรู้ ความเข้าใจ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพ ทางด้านร่างกาย จิตใจ สามารถปรับตัวดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม และให้ผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุในจังหวัดอุตรดิตถ์ มีองค์ความรู้ ความเข้าใจ บทบาทการคุ้มครองสิทธิพัฒนา และส่งเสริมผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุในจังหวัดอุตรดิตถ์ ให้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมเพื่อสร้างชุมชนสังคม และยกระดับจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เป็นเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวน 200 คน
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว นึกถึงคนแก้ว แจวเรือจะไปตลาด
เราจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
อ่ะ มันจะร้องว่า โป ชีกานางก้อยก่อยนางกลางที่โบ 1 3 2 2 2 7 9 2 2 7 พร้อมกันเลย 4 5 6 7ฝั่งนี้ครบแล้วค่ะ นี้อีกสอง นางฟ้ากรน้องเล็ก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางนิตยามณีนิน เป็นข้าราชการบำนาญโรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณีค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ คือได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องทิศทางของผู้สูงอายุ สิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุ แล้วก็รวมทั้งได้มีการปฏิบัตินะคะ การบริหารกายใจสมอง แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่น ซึ่งเป็นการฝึกทักษะ ให้สวนั้นนะใช้ความคิด ทางด้านกายอะไรต่างๆ สมองว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าอันนี้ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าคงจะมีโครงการดีๆอย่างนี้อีกในครั้งต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจงกลรัตน์เขียวจันแสง เลขานุการสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ สำหรับวันนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีมากเลยเกี่ยวกับผู้สูงอายุ เพราะว่าผู้สูงอายุของเราเดี๋ยวนี้เนี่ยมีจำนวนมากขึ้น ฉะนั้นต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนและ เห็น คุณประโยชน์ของผู้สูงอายุเพื่อที่จะ ให้ผู้สูงอายุได้รู้ถึงความสำคัญของตัวเอง จะไม่ได้เป็นโรคติดเตียงติดบ้านทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยพัฒนาชีวิตของตัวเองดียิ่งขึ้น ต้องขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านชัยสิริสุภลักษณ์จินดาเป็นอย่างสูงนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าคงจะจัดโครงการอบรมอย่างนี้อีกต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ